เลยเหมือนกับว่าไปคุยกันอีกทีที่เบลล่าแล้วก็มีปากเสียงกันประมาณนะครับยืนเถียงกันเฉยๆครับ
ไม่ไม่มีนะครับพี่กอฟผมไม่ได้เป็นคนเถียงนะครับ
อ๋อก็เถียงก็ทำก็ไม่ได้ทำไงเถียงไปเถียงมา
มันมีอยู่ไอ้เด็กเสียงเด็กๆน้อยๆมันแวดสวนขึ้นมาไอ้อะสักคนหนึ่งอะ
ยังไงอ่ะคือที่แทงเขาเพราะเขาปากเสียงกันนะปากเสียงเขาที่ว่าคืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้เถียงเขาเลยครับ
มันก็พอของเรื่องเรื่องของบิ๊กโจ๊กที่เล่ามาก็ก็เหมือนเป็นการเล่าเราเราหลังจบ story นะครับแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของคนหนึ่งในแก๊งก็ก็โดนเล้าเหมือนกันครับหลังจบ story ก็เลยเหมือนมาคุยมาเคลียร์กันนี่แหละครับ
มึงบอกเราแล้วเขาบอกไม่เราแล้วยังไงต่อแล้วอ่ะเดี๋ยวเอางี้ก่อนเนื้อหา
มันไม่ตรงอยู่แล้วครับพี่ก๊อฟมันไม่ตรงกันอยู่แล้วครับ
แล้วเดเวลล่างคือไงก่อนเดเวลล่างคือไงดีกว่าทำไมถึงแบบอยู่ดีไปคุยกันได้อยู่ดีไปนั่งซักกันได้อยากรู้เงี้ยมากกว่า
อันนี้ผมมา
ฟังฟัง LK เรียก
มาทีหลัง
MKK ไปคุยอะครับ
อ่า LK เรียก LK ไปคุยอ่ะเป็นไงต่อ
แล้วผมก็มากัน
คือผมพวกผมโดนโดนจี้ปมครับเรื่องเรื่องสกอร์ศูนย์ครับใช่
เล่าเลย เล่าเลย คือพูดมาเลยเหรอ
ไม่แต่ผมผมบอกแล้วผมไม่ได้เป็นคนพูดไม่ได้เป็นคนทำ
ได้ยินสองคนเลยครับมีมีบิ๊กโจ๊กแล้วก็เสียเทสที่ได้ยินว่า
ผมไม่ได้พูด
MKK ล้อพวกผมอะมันเป็นปมไงตอนเนี้ย
ไม่แล้วคำถามเนี่ยแล้วเขาพูดจริงไหมขอดูหน่อยมีมีอะไรให้ดูไหมหรือว่าแบบมีพยานตรงนั้นพอที่แบบ
ไม่มีครับตรงนั้นตรงนั้นมีแค่ K K O D กับ L
แล้วแล้วแล้วรู้ได้ไงว่า MK พูดอ่ะพี่ไม่ได้ว่าว่าว่าเราโกหกนะแล้ว
ไม่แต่ตอนแต่ตอนแรกตอนแรกที่เจอเขาอ่ะผมก็พูดเล่นกับ เค โอ ดี พูดกับพี่น้องกันอ่ะ
เออ
ท้ายก็
เนี่ยให้บิ๊กโจ๊กเล่าดีกว่าบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
แยกย้ายกันไปแล้วครับแต่ว่ามีมีเขาที่เป็นชุด LK อ่ะเดิน
เสียเทสมาหน้าสะพานหน่อย
เดี๋ยวบอสบอสรอต้นเรื่องนะเดี๋ยวให้เฮ
ก็เหมือน แต่สุดท้ายเขาก็เดินมามาในวงที่ที่คุยกันนะครับ
เฮเทมาเล่าด้วย
MKK เขาไม่ยอมรับ
พี่ลืมปรับไอ้นี่เปล่า
มันเป็นที่สาธารณะหรือเปล่า
ปรับลำคอปรับ
ว
วงเสียงว่าผมก็ไปตีไอ้นี่ปกตินะจะไปตีตู้ตรงนั้นนะแล้วอยู่ตรงนั้นพอดีอะ
ตอนแรกผมก็คิดว่า
พี่ได้คุยอยู่บ้านหรือเปล่า
บิ๊กโจ๊ก
ครับวันนั้นน่ะ
น่าจะหูแว่วแล้วครับ แต่ทีนี้เสียเทสผมก็ได้ยินเหมือนกันไงแต่น่าจะคนละเคสกัน
ไม่หมายถึงว่า
ล้อสกอร์ไข่
ไอ้ พี่จะบอกเหตุการณ์ก่อนคือ MKK ยืนคุยกันอยู่ไอ้ไอ้ปื๊ดยืนคุยกับใครอยู่ไม่รู้แล้ว LK วิ่งเข้าไปในมุมมองปื๊ดถูกไหมแต่ในมุม LK คือกูยืนเฉยๆก็ได้ยินเพราะเสียงมันไกลมาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ใช่ไหมปื๊ดหรือไงหรือไงโจ๊ก
แต่ถ้าในมุมมองผมผมก็เล่าแค่ในมุมมองผมไปแล้วครับว่าคุยกับ เค โอ ดี อยู่ แล้วก็เขาเหมือนทำไปตีอาวุธแล้วก็ยับเดินมา แต่เขาไม่มีไม่มีท่าไปตีอาวุธเลยนะ แล้วก็เดินมาในวงที่คุยอยู่ครับ
อ๋อคือเอางี้พี่แยกเป็นสองประเด็นอะครับ เอาแบบตามความเชื่อของ MKK ก่อนแล้วกัน ถ้าตามมุม MKK เนี่ย MK บอกว่าผมยืนกลุ่มกลุ่มของผมอยู่เฉยๆแล้วถ้าหากมีคนบุคคลที่สามอะเข้ามากลุ่มนั้นเองโดยที่เราไม่ได้วิ่งไปหาเขา เราไม่ได้เปิดตะโกนแซะเขาหรือก็ตามทีตรงเนี้ย MKK อ่าแต่ที่ในมุม LK เนี่ย คือตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ในบริเวณที่พื้นที่สาธารณะแล้วเขาได้ยินแต่ตอนนี้ที่ได้ยินอ่ะ ไม่รู้ว่าได้ยินจากระยะไหนอะให้ได้แบบว่ายืนเรายืนในกลุ่มของเราเฉยๆอ่ะแล้ว
ไม่แต่
เขาเข้ามาเองอะอย่างที่บอกเราไม่ผิดแต่ถ้าเขาอยู่ไกลๆนู้นเขายืนอยู่ตรงแบบ ยืนตรงหน้าอ่ะตรงหน้าตรงบันไดก็ได้แต่เราเปิด shouting หรือเปิดอะไรให้เขาได้ยินอันเนี้ยพี่ว่าได้เล่นอยู่
แต่แต่ในแต่แต่เวลาผมคุยอะไรกับพวกแบบเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย ผมแทบจะไม่เปิด normal แล้วผมจะเปิดแค่ไอ้กระซิบเองนะถ้าผมคุยอ่ะ
เออเนี่ยแหละนี่แหละปัญหาคือตอนนี้แหละว่ายังไง เพราะเพราะฝั่งแต่ละฝั่งก็ไม่มีอะไรมายืนยันเลย
ใช่ครับใช่ครับเล่าในมุมมองตัวเองนั่นน่ะ
เออไม่เราขอแบบมุมมองคนอื่นคนกลางมันมีไหมหรือแบบมีพยานตรงนั้นที่พอน่าเชื่อถือไหมมีสภาอยู่ข้างล่างไหมเคยเห็นสภาแถวนั้นไหม
ไม่ไม่มีครับพี่
แล้วก็ตามนั้นนะครับ ใครถ้าใครหาอะไรที่พอจับจ้องได้ พอฟังเข้าหูได้พอแบบให้พี่รู้สึกว่าเออน้ำหนักใครมากกว่าก็ลองหาดูเพราะตอนนี้แต่ละคนเล่าไม่เหมือนกันเลยเล่าในมุมของตัวเองว่าตัวเองไม่ทำเป็นโดนโดนกระทำทั้งนั้น
โจ
ครับพี่
ดังนั้นนะครับรอบหน้าไม่มีอะไรลงมือก่อนนะครับขอกรุณาหาหลักฐานให้ชัดเจนในการจับต้อง
โดนสิง
ชัดเจนเนาะ
โดนสิงอยู่
ครับพี่
ว่าตอนนี้เป็นยังไง
แพ panic มากเลยครับพี่พี่กอบ panic มาก
ไม่เป็นไรครับออกไปรับรองว่า panic กว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟัง เสียเทสลองลองเล่าหน่อยของเสียเทสเป็นยังไงอะ เสียเทสอยู่ไหม
เล่าได้เล่าได้
เมื่อวานนะ
ยิ่งมีหลักฐานยิ่งดีเลยครับ
เรื่องเรื่องเมื่อวานครับ คือผมยืนอยู่หน้าตู้แล้วมันมีเสียงคนเสียงเด็กๆ คุยกับคนชื่อเสือหรืออะไรนี่แหละครับ บอกว่า ผมตบ LK แบบยับเลย
แล้วและคนที่พูดที่อยู่ตรงไหนครับบริเวณไหนใกล้ๆกันไหม
ไข่อะไรประมาณ นี้พูดพูดใกล้ๆกับผมเลย ผมยืนอยู่ข้างๆเขาเลย
ผมว่าน้องๆผมน่าจะรู้จุดยืนตัวเองดีครับ ไม่ไม่น่าจะไปพูดอะไรอย่างนั้น
อืม
เออจริงๆถ้าถ้าถ้าไม่นับตอนเบลล่างจริงๆวันก่อนเมื่อเมื่อวานผมก็ได้ยินครับ แต่ว่าผมแค่ไม่ได้อะไร เพราะว่า ผม วิ่งผ่านเฉยๆมันก็ได้ยินนะ เพราะว่า มันก็พูดเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่แค่วันนี้หรอก
เอาเอาเอาจริงนะผมว่ามันถ้าถ้าถ้าน้องผมทำจริงก็วันหลัง อยากให้ โทรศัพท์โทรศัพท์ไปเลยครับก็ มาบอกสภาเลยก็ได้ครับ
ใช่ครับอ่ะตามนี้
ไม่งั้นผมก็ไม่โอเคกันถ้ามามามาอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่สรุปง่ายๆครับ ขอหนึ่งเลยขอหลักฐานชัดเจนที่จับต้องได้ครับมีวิธี gameplay มีอยู่แล้ว แล้วก็สองไม่ลงไม้ลงมือก่อนนะรอบหน้า จะแซะจะด่าไงก็ได้ก็เต็มที่แต่ขอไม่ลงไม้ลงมือก่อนนะครับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าการลงไม้ลงมือโดยที่ไม่มี story อ่ะมัน มันแปลกๆอ่ะ
มันมีพี่มันมีแต่พวกผมแค่ไม่มีหลักฐานเฉย
อ่าก็นี่ไงก็ไม่ว่ากันไงก็ไม่ได้ว่าผิดนะแต่รอบหน้าก็ขอหลักฐานด้วย แค่ไม่ลงไม้ลงมือก่อนที่หลักฐานมีแล้วกันตามนี้ แต่ถ้ามีหลักฐานแล้วจะลงไม้ลงมือไม่ว่ากัน ไปครับไปยืนด่าข้างนอกต่อชิวๆตอนนี้แยกย้ายเลย
ครับผมครับพี่ครับผม
ครับบอส
อะไรวะ
มัน
มัน
เอามันเอามันเอา เค โอ ดี เป็นพยานได้นะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองซื้อต่อ
แต่ว่ามัน
เอาเอางี้ให้ผมลองซื้อไหมครับผมพอพอคิดออกแล้ว
มันหนักนะ
เอาดิเอา
เดี๋ยวพี่โจ๊กถ่ายให้ผมนะ
ลั่นดิลั่นดิ
ผมไปจูงจมูกไอ้โฉมาก่อนไปควายอย่างมันอ่ะ
ตอนนั้นก็เพราะว่าตอนเขาพูดก็คือวงนั้นก็มี เค โอ ดี
อย่าให้มันหายใจฟังกูดี
เค โอ ดี โดนแน่
เอาให้มันเอียนอ่ะคือเคดีก็เล่นดิก็ผัดกันแน่ๆเอาให้เหนื่อยอ่ะ
ไหวพี่ไหวเชื่อผมเลย
ไปเนาะ ที่นี่มันถ้ามีพยานมันเล่นได้ป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเป็น
ก็คือต้องต้องเป็นต้องเป็นแบบโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เลยเท่านั้น
บวก ถูกครับ โทรศัพท์จะใช้เสียงได้แต่ถ้าเป็น เอฟ สิบสอง หน้าจอได้เลย
อืม
เป็นพยานปากหน่วยงานมันได้
แต่ว่าข้อถามว่าได้ไหมได้นั้นแต่ว่า
ได้ยินแต่มันได้
ใช่ถ้าเป็นหน่วยงานมันยืนยันได้
เขามีไอ้ MKK เขามีออร่าวะ
มันเป็นของผู้หญิงอ่ะไปเปลี่ยนที่นายกอ่ะ
หมายถึงยังไงอ่ะ
อันนี้เอาเอาติดเลยไหมครับเดี๋ยวผมไปปั่นมันจนจน
มันก็รู้อยู่แล้วแหละมั้ง
ให้มันเข้ากับผู้หญิงเลยอ่ะเก็ตนะของผู้หญิงเขาอันนี้เอาออร่ามาก่อนนะใช่ของผู้ชาย
อะไร
อะไรเคลียร์สล็อตให้เสร็จสักทีน้องเร็ว
มัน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 
ให้กูถือไข่อีกนานไหมไอ้ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์เนี่ยมึงเดินแรงได้เลยถ้าเจอมันอ่ะเดินเดินแรงเลย
ได้ได้ครับบอส
แหลมแหลมแหลมจะบอกเอาให้ติด
ได้ได้ครับได้ได้
ครับได้ครับเดี๋ยว
น่าจะลงไม่ติดมั้ง
พี่งอม
เขาบอก
งอมทำไมอ่ะ
พี่งอม
กอดไหม
เร็วๆนี้เขาบอก
กระพงกับพ่อไม่กอดหรอก
มันชนะกูจริงป่าวะไหนเป็นนี้อ่ะไอ้เหี้ย
พ่อไม่กอดหรอก
ป๊าเอาป๊าป๊ากอดหน่อยสิเอา
กูรู้ว่าหมา
ป๊าป๊ากอดสิเอาอ่าเอาพี่จับกอดด้วยสิ
ไม่กอดหรอกวันนี้เดินหนีไปไม่กอดหรอก
เอาป้าเอาอุ้ยทำไมมันมีแต่คนขี้น้อยใจวะ
นั่น
พี่เบนไม่กี่ใบวะหรอ
เดี๋ยวไปหาเล้ามันไง
เสียงลูกใครวะ
ฮัลโหลทีมเล็กเล่นกับ MKK กี่ใบอ่ะ
เล่นห้าสิบครับตอนนี้
น้อยจัดเลยวะ
มันเล่นน้อยอะดิมันไม่ได้กล้า
พี่กินมึงเห็นความเหงาของพี่กอฟยัง
เล่นสักร้อย
มันเป็นอย่างนี้แหละ เห็นปะล่ะ
เล่นจบก็ซื้อต่อก็ได้ครับเรื่อยๆ
เพื่อน
มันกะไม่ให้แก้เลยอะเล่นห้าสิบใบอะน้อยมาก
กะไฟเดียวจบเลยดิเหี้ย
ไฟเดียวจบเลย
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูจะไปด่ามันต่อโหล
มีรถนั่งสี่ไหมครับไปด้วยครับ